EATER THE JOURNEY พบกับตลาดหัวตะเข้ จิบกาแฟรักโลก ลดขยะที่ร้านกลิ่นฝัน
เราตั้งใจให้ slow จะมีโอกาสได้คุยกับลูกค้าทำไมเราถึงลดการใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้ง แรกๆไม่มีแก้ว take away ถ้าจะ take away ต้องมีแก้วส่วนตัวมาเอง
และลุยฝนพายเรือเก็บขยะแลกค่าเช่าเรือ All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ
คุณผู้ชมถึงแล้วนี่คือ กลิ่นฝันอันดับแรกนะสองจะบอกเลยว่าเราได้ใช้เวลากับอะไรบางอย่างเวลาที่เราเดินเข้ามาในตลาดแห่งนี้ในชุมชนแห่งนี้นะคุณผู้ชมโอ้ยรู้สึกดีมากนะครับสวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีคร
พี่เมย์สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
เจ้าของร้านที่น่ารักทั้งสองท่านอยากคุยกับพี่โอเรื่องของชื่อร้านก่อนกลิ่นฝันนะครับผมมันมีที่มายังไงฮะ
กลิ่นฝันใช่ไหมอาจจะฟังดูแปลกๆแต่มันเกิดจากคำสองคำมารวมกันคือคำว่ากลิ่นกับคำว่าฝันที่มันเป็นนามธรรมเข้าใจจับต้องไม่ได้ก็เหมือนคาเฟ่ที่พยายามเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการสร้างขยะให้มากที่สุด
อืม อืม ครับ อืม อืมครับผม
ก็เลยเกิดจากคำสองคำนี้มารวมกันคนนี้มีคนตั้ง
อ๋อพี่เมย์เป็นคนตั้ง
เม กลิ่นฝัน
พี่โอ๊คครับแล้วประวัติความเป็นมาของร้านเดี๋ยวเราเท้าความให้สองให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งเล่าให้สองฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ก็เคยเดินทางแล้วในการดื่มเครื่องดื่มดื่มกาแฟต่างๆเมื่อก่อนเขาจะนับจำนวนในการจำหน่ายโดยการนับแก้ว
อืม อืม นับแก้วอาใช่ๆๆอืม
ใช่เราเอาแก้วของเราไปให้ น้องพนักงานเขาจะชงใส่แก้ว
อืม
พลาสติกแล้วก็เทใส่ของเราแล้วก็พลาสติกทิ้งต่อหน้าเราเราก็เลยมีคำถามเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมคาเฟ่ที่พยายามลดการเพิ่มขยะ
ครับ อืม ครับ
วันหนึ่งมีโอกาสได้เปิดคาเฟ่ก็ไม่มี take away
อืม
ถ้าจะ take away ต้อง มีแก้วส่วนตัวมาเองจนมาตอนท้ายได้แก้ว
อืม
Take away ที่ทางจุฬาการันตีมาชัดเจนเลยว่าย่อยสลายได้ 100% แล้วเป็นสารปรับปรุงดินเราก็เลยมีแก้ว
ครับ
Take away แต่ถ้าลูกค้าจะ Take away เราก็ต้องให้ลูกค้าจ่าย5บาทนะครับแล้ว5บาทเนี่ยเราก็จะเอาไว้ทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่เราอยากทำ
อา ที่ร้านเนี้ยเป็น Slow Bar Coffee ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่คือเขาเรียกว่าสไตล์
เราตั้งใจให้ slow เพื่อเราหวังว่าจะมีโอกาสได้คุยกับลูกค้าก็คุยเรื่องนี้แหละทำไมเราถึงลดการใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้งทำไมถึงช่วงแรกๆไม่มีแก้ว
อือฮึ อา
take away
ครับพี่โอ๊คกับพี่เมย์เนี่ยเรียกว่ามีแรงบันดาลใจมีจิตสำนึกเรียกว่าสร้างพลังบวกให้กับผมด้วยนะแล้วเรียกว่าเฮ้ยเราเพิ่มพลังแบบจิตสำนึกว่าเฮ้ยเราต้องช่วยกันนะ
ในร้านเราพยายามทำเต็มที่แล้วก็เดือนละหนึ่งครั้งเราก็จัดกิจกรรมพายเรือเก็บขยะที่ตกค้างอยู่ในคลอง
ครับ อืม อืม
ก็ได้รับความร่วมมืออนุเคราะห์หลายๆอย่างจากคาเฟ่ต่างๆอย่างสี่แยกหัวตะเข้อย่าง
ครับ ครับ
ร้านพี่ต้นที่ให้เช่าเรือคายักก็เอาเรือมาช่วยมาทำกิจกรรมคอนเซปต์ของเราก็คือเก็บขยะเก่าที่มันตกค้างในคลองพร้อมกับไม่สร้างขยะใหม่
อา ครับ อืมโอ้โฮฟังแล้วดีมากเลยพี่โอ๊คพี่เมย์นะครับนอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วยังเป็นมิตรกับเกษตรกรด้วยยังไงตรงนี้ครับพี่
ก็เราก็ตั้งใจนะสำหรับวันนี้เราจะดื่มกาแฟกันใช่ไหมกาแฟวันนี้มาจากน่านอำเภอปัวระหว่างคุยกันเนี่ยเดี๋ยวเราบดกาแฟน่านไปด้วยแล้วคุยกันไปด้วย
ครับ อา โอ้ได้ครับ สองขอเป็นคนบดได้ไหมพี่โอ๊ค
ย่อมได้ครับ
เออ <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะพี่เมย์เนาะ
ส่วนใหญ่เราจะเสนอเลยครับ
เหรอ
อยากให้มีส่วนร่วมในการทำทำไมเราถึงเลือกกาแฟจากเกษตรกรไทยเพราะว่าเกษตรกรไทยส่วนใหญ่เขาอยู่กับป่าอยู่แล้วอยู่กับต้นน้ำในการที่เขาดูแลป่าดีดูแลต้นน้ำดีเราก็อยากให้เขาได้ผลผลิตที่ได้ราคาอย่างกาแฟร้านเราบางทีมีโอกาสที่บาริสต้าที่ลอนดอนสนใจกาแฟแล้วก็ได้ดีลกันเองด้วย
ครับ ครับ อือฮึ เหรอ เหรอ
วันนี้ขอแนะนำเป็นเอสเปรสโซ่กับส้มจี๊ดส้มจี๊ดตัวนี้ปลูกเองที่สวนแตกต่างจากมะนาวและเลมอนมากเดี๋ยวจะได้ชิม
ครับครับ อือหือน่าทานมากจริง
เนี่ยบางส่วนก็หั่นมาให้แล้วเดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าตาของเขา
โอ้ ยคุณผู้ชมดูสิช่ำๆแบบนี้เลยอะ
นี่กำลังคั้นส้มจี๊ด
อ่า โอเคอ่ะระหว่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะพี่โอ๊คเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน
<laughs> เชิญชวนให้ทุกคนลูกค้าเนี่ยฮะทำเมนูร่วมกันนะฮะเมื่อกี้นี่สองแอบว่าจะแอบถามนี่ลูกค้าแบบอยากเอากลับไปปลูกที่บ้านอย่างเงี้ยได้ไหมพี่
ได้นะเรามีทั้งปุ๋ยที่เราหมักเองจากใบต้นฉำฉา
เหรอ ครับ
มูลไส้เดือนที่เราเลี้ยงเองแล้วก็เมล็ดพันธุ์อย่างส้มจี๊ดอย่างเม็ดพวกนี้เราก็จะเก็บไว้แล้วก็เพาะ
อืม <coughs> ครับโอเค
ลองดมกลิ่นดูตัวนี้
โอ้ยคุณผู้ชมอะไร นี่ฝีมือของสองเองเลยนะเนี่ย
มาเดี๋ยวมากดช็อตกาแฟกันก่อน
อือหือ
อันนี้จะกดช็อตกาแฟนะอันนี้จะทำเอสเปรสโซ่สำหรับเมนูนี้ให้
เอา เอสเปรสโซ่ครับ ค่อยๆกด
ก็เราจะให้ น้ำร้อนอยู่กับกาแฟนิดนึงก่อนที่จะกดออกมาเพื่อให้เขาออกมาเป็น
ครับ
crema ที่เราอยากได้
โอ้โหครับครับครับ เป็น Slow Bar Coffee จริงๆนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหพี่โอขออนุญาตคุณผู้ชมดูฮะน้ำแข็งเป็นรูปจระเข้ครับ
ที่นี่ตลาดหัวตะเข้เราก็เลยอยากให้มีกิมมิคบางอย่างเกี่ยวกับจระเข้ครับ
ครับผมถ้าเกิดลูกค้าอยากมาสั่งเราต้องสั่งว่าอะไรครับ
กาแฟส้มจี๊ด
กาแฟส้มจีนนะคุณผู้ชมวิธีการต้องดื่มยังไงครับ
ชิมเฉพาะเอสเปรสโซ่ก่อนเทใส่แก้วที่เตรียมไว้ให้ลองจิบก่อนจากนั้นชิมส้มจี๊ดแล้วค่อย
โอเค โอเค อือหือ
mix กันครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวสองขอเอสเปรสโซ่ก่อนนะคุณผู้ชม สักประมาณเท่านี้เนาะพี่โอ๊คเนาะ
ใช่ครับ
อือหือหอมมากเลยอ่ะ
เปิดลงได้ละ จากนั้นลองชิมส้มจี๊ดครับผม
ดี นะฮะ
ถ้าเปรี้ยวไปอันนี้เป็นน้ำผึ้งครับสามารถตัดได้แต่อยากให้ชิมแบบ
อ๋อน้ำผึ้ง อุ้ยดีถ้าจริงๆแล้วมันตัดกันได้อย่างลงตัวมากนะพี่เนาะแต่สำหรับใครนะที่รู้สึกแบบทานเปรี้ยวไม่ได้หรือไม่ชอบเนี่ยฮะที่ร้านก็จะมีน้ำผึ้ง
จี๊ดๆก่อน
นะฮะแบบนี้มาให้นะครับอ่ะคุณผู้ชมนี่คือเมนูคาปูชิโน่นะครับเดี๋ยวเรามาดื่มกันนะคาปูชิโน่ตัวนี้ฮะคุณผู้ชม ดีเหลือเกินการดื่มคาปูชิโน่จริงๆมันต้องคนไหมพี่โอ๊ค
ถ้าอันนี้เราจะแยกเป็น layer เป็นนมเป็นกาแฟแล้วเป็นฟองนมเพราะฟองนมเนี่ยจะเป็นนมสดที่เรา
อืม ครับ
steam แช่ให้เย็นจัดก็คือเป็นนมสดทั้งหมดเลย
มันนุ่มมากเลยอะ
นี่แหละคาปูชิโน่ของร้าน
นุ่มมากเลยอะครับผมโอ้โหดีพี่โอ๊คระหว่างรอเมนูต่อไปเดี๋ยวสั่งถามนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยสองเดินแอบไปเดินเล่นแถวบริเวณใกล้ๆท่าน้ำเนี่ยมีแก้วของทางร้านป่ะที่เหมือนปลูกต้นไม้ได้อะพี่
อ๋อ แก้ว take away ที่ร้านจะเป็นแก้วที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ
อ๋อ
100% นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วที่ มอจุฬาใช้ด้วยนะ
อ๋อตัวนี้เลยมาเดี๋ยว
ใช่จุฬา Zero Waste มันย่อยสลายได้ 100% แล้วที่สำคัญถ้าลงดินมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสารปรับปรุงดินอีกทีหนึ่งด้วย
เหรอ
ใช่
โอ้โห
ส่วนหลอดก็เนี่ยครับก็จะเป็นห้องข้าวสาลี ข้อเสียก็คือถ้าบีบหรือกัดก็จะแตกง่ายแต่ข้อดีมากๆคือย่อยสลายจริงๆ
อ่ะ โอ้ดี
ก็จะเป็นตัวอย่างนะเมื่อทำเป็นกระถางใช่ไหมอันนี้ยังไม่ได้ลงดินนะครับก็จะเริ่มเป็นลักษณะนี้ละ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ นี่แบบนี้นี่
ใช่อันนี้เป็นสะระแหน่มิ้นชิมได้นะ
มาดูสิ ปลูกได้เลยฮะแล้วกินสดๆตรงนี้ได้เลย
ได้นะได้อยู่ครับ
พี่โอครับระยะเวลาการย่อยสลายของเขาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าลงดินจริงๆอุณหภูมิดีจริงๆ2 เดือนก็น่าจะเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วใช
เอาเคลียร์เรียบร้อยเลย่พี่โอ๊คสองถามถึงความภูมิใจที่เราได้ทำร้านนี้ขึ้นมาหน่อย
ตั้งใจที่จะรณรงค์ในการเปิดคาเฟ่ที่ลดการเพิ่มขยะและใช้ชีวิตในทิศทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อมันจะเป็น
ครับ
guideline สำหรับคนที่อยากทำ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ครับผม
ไม่ได้มองว่าเราทำแล้วมันจะสำเร็จบางอย่างถ้าคนมาคุยกับเราเอาเรื่องราวของเราไปสรุปแล้วทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นเราก็ว่าโอเคละ
ครับผมพี่โอครับเชิญชวนหน่อยเผื่อใครที่อยากมาที่นี่
ก็อยากให้ลองมานะครับตลาดหัวตะเข้อยู่ลาดกระบังซอย 17จะเป็นบ้านไม้ริมคลองเดินทางไม่ยากมาก
ครับ อืม
สามารถนั่ง Airport Link และต่อ2แถวมาได้ครับผมหรือว่าถ้าคนสบายๆสามารถนั่งรถไฟปูนๆมาลงสถานีหัวตะเข้ได้เลยมาบดกาแฟมาพายเรือเล่นกับแมวมาวาดรูปมา painting กิจกรรมมีเยอะครับ
ครับ ครับ อืม ครับผมเปิดปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับ
ก็ถ้าที่ตลาดเปิดแต่เช้าเลยครับ
ฮะ
ตี 5:30 6 โมงร้านค้าร้านข้าวเปิดแล้ว
เหรอ
ใช่ส่วนปิดก็จะประมาณ6 โมงเย็นครับผมส่วน
ครับผมพี่โอนี่ก็เปิดพร้อมตลาดเลยประมาณนั้นเลย
ก็อาจจะสายหน่อยประมาณ 10 โมงถึง6
อืม
โมงเย็นครับสำหรับร้านนี้เพราะช่วงเช้าเราจะไปเก็บวัตถุดิบที่สวนก่อน
โอเค นะ โอ้โหสดๆเลยนะคุณผู้ชมนะฮะอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์โอ้โหคุณผู้ชมดูสิเดี๋ยวให้พี่เมย์เสิร์ฟตรงกลางแบบนี้
ครับผม
เมนูนี้เรียกว่าอะไรครับพี่โอ๊ค
ขนมปังปิ้งกับผลไม้
โทสต์ขนมปังปิ้งกับผลไม้นะฮะใครที่อยากทานเมนูนี้สั่งตามนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เมย์และพี่โอ๊คมากนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณเช่นกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับดื่มกาแฟนะฮะที่กลิ่นฝันเนี่ยกันชื่นใจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากพี่โอ๊คพี่เมย์ด้วยนะครับมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่รายการน้ำดีอย่างเราเนี่ยฮะต้องทำกันนั่นคือพายเรือเก็บขยะนะซึ่งสองก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะฮะอ่ะร้านอยู่ตรงนี้เองนะฮะเดี๋ยวไปพายเรือเก็บขยะกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้สองอยู่กับพี่ต้นฮะเจ้าของร้านหัวคงนะฮะพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ต้นครับที่ร้านเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
จริงๆหลักๆก็คือให้เช่าพายเรือคายักเก็บขยะครับผมแล้วก็ทำเรือแคนูเฟลมิงสตาร์ครับ
อืม ครับ
ขายด้วยครับผม
นะฮะต่อเรือเรียกว่าอะไรก็เข้าใจก็คือต่อเรือครับนะโอเคพี่ต้นครับเล่าถึงกิจกรรมพายเรือเก็บขยะให้ฟังหน่อยครับผม
ครับ ใช่ครับ ถ้าเป็นของที่ร้านเนี่ยคือจริงๆมาพายได้ทุกวันเลยอยู่ที่ราคา350บาทต่อคนต่อชั่วโมงครับผมแต่ว่าถ้าลงมาแล้วเนี่ยช่วยเก็บขยะจากในคลองขึ้นมาด้วยเนี่ย10ชิ้นขึ้นไปเนี่ยเราลดให้250บาท
อืม
เท่าก็เหลือชั่วโมงละ100 บาทต่อคนต่อชั่วโมง
เฮ้ยลดไปเยอะมากเลยเกิน 50% นะ
ลดเยอะครับ ใช่ครับผมแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือประจำเดือนก็คือพายเรือเก็บขยะคืออันนี้พายฟรีจองมาแล้วก็ลงไปช่วยกันพายแล้วก็เก็บขยะเข้ามาที่ร้านเราก็เก็บส่งให้กับทางสำนักงานเขตในส่วนของเรือที่ใช้ในการพาย
นี่ ครับ ครับผม
ครับทำร่วมกับน้องที่ร้านกลิ่นฝัน ครับผม
โอเค
ครับ
ก็ลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะจะสั่งเรือนะครับก็สามารถสั่งไม้พายไปดูได้
ครับ
โอเคโหไม้พายสวยมากเลยนะฮะ
ครับแต่พวกนี้เป็นไม้ต่างประเทศหมดเลยนะฮะ
เนาะ
ครับผม
คุณได้มีเรือเป็นของตัวเองสักลำเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสั่งมาได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ทราบกติกาจากพี่ต้นเรียบร้อย ภารกิจของคุณสองคือการเก็บขยะให้ได้อย่างน้อย 10 ชิ้น แต่ปัญหาใหญ่คือฝนที่กำลังตกลงมาตอนนี้ ลองดูซิว่าคุณสองเนี่ยจะทำภารกิจรักโลกได้สำเร็จหรือไม่ครับ ขยะในคลองที่เห็นอยู่ไม่ได้มาจากชาวบ้านแถวนี้นะครับ แต่เป็นขยะที่ลอยตามน้ำมา และตอนนี้ดูเหมือนคุณสองน่าจะเก็บขยะครบตามภารกิจแล้วนะครับ ไปดูกัน
มาคุณผู้ชมได้เต็มถังให้คุณครูตรวจการบ้านกับพี่ต้นดูสิ
โอเคครับโห เกิน10 ชิ้นแน่นอนไม่ต้องนับครับโอเคเลย
โอ้โหนี่แค่ สองเชิญชวนเป็นตัวแทนเลยนะใครที่อยากมาทำ activity นี้กิจกรรมนี้พายเรือเก็บขยะนะครับผมก็มาได้เลยเนาะพี่ต้นฝากร้านหน่อยครับผม
ครับผมก็สนใจพายเที่ยวแล้วช่วยเก็บขยะด้วยเนี่ยครับมาที่ร้านโป้ฮงขยักขับครับผม
โอเคมากันได้เลยสนุกมากครับผมฮะแล้วก็ได้รักโลกอีกด้วยครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ